โอเคทุกคน สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ปั้นลิงสาม ตอนรับปีใหม่กันเลย แต่คลิปนี้น่าจะได้ลงตอน ลงตอนนี้เลยแหละ เที่ยงคืนใครอยู่ก็อาจจะได้เห็นคลิปนี้ไปแล้ว แต่จะอัปเดตช้านิดนึง เพราะว่า ก็เผื่อเวลาทำคลิปเนาะ อ่ะ ก็คือลิงสามมาเป็นตู้ผู้เล่นระดับตำนาน ก็จะมีวงล้อทั่วไป แล้วก็สายฟรีเอาได้นะครับทุกคน ใช้ สามร้อยแปดสิบแปด ครั้งน่าจะประมาณ สองหมื่นแปดพัน เพชร ในการเอาตัวกับจิ๊กซอว์ครบ แต่ว่า เรามาขนาดนี้แล้ว วันแรก บ่ายนี้ stream นะครับผม เราก็จะจัดไปเลย ลิงสาม พร้อมเล่น นิดหน่อยหรือเปล่า ไป เก้าเก้า อื้อหือ โคตรเท่ แคปไปขิงสักครู่ โชว์พี่ฮาหน่อย นี่ capture ก็จะได้บัตรเพิ่มอีกสิบใบ แล้วก็ สามร้อยไม่เท่าไหร่หรอก <coughs> โอเค เปิดตัวก่อนเลย แรง S ลิงสาม ปับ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 แรง S เรียบร้อย อ่ะ ทีนี้ ก็เปิด ภารกิจก่อน แล้วก็อันนี้เหมาเลยไหม รายวัน
เอาเลยปะเออ
เหมาเลยนะ
ใช่ใช่
โอเค
เป็นสปอน
อันนี้ห้าอันเหมา แล้วก็แพ็คต่อเนื่องหมด
ใช่
ปองไม่พอ นี่กดสด อันนี้ใช่ไหมพี่ สองห้าสามห้า
ใช่ใช่สี่เก้า
กี่แพ็ควะ น่าจะสามแพ็คปะ
เอา เอามาสักหมื่นหนึ่งก่อนสี่สี่รอบ
หมื่นหนึ่ง อืม หมื่นปอง อันนี้ใช้สี่พัน พันสองห้าสิบ สองพัน พันสองห้าสิบ แล้วก็ สี่พัน โอ้ เมื่อกี้ใช้ไปหมื่นปอง มันต้องใช้ทั้งหมด หมื่นสี่พันปอง ก็อีกสอง สองกด หมื่นสี่พันปองเหมา
กดสอง
เหมา ไอ้ ตู้ ตู้ ตู้อะไรวะ ตู้บัตรพร อ่ะ เรียบร้อย ได้กี่อันวะเนี่ย ร้อยห้าใบ กดที่ร้านเนาะพี่
กดกดไปเลยได้มันดวงอยู่แล้ว
อี เนาะห้าสิบที
<laughs> รีบรีบเลยใช่ห้าสิบ
ห้าสิบ เอาสิบหรือห้าสิบพี่
เอาเอาห้าสิบเลย
<laughs> ห้าสิบใช่ไหมเออ
ไงก็ดวงอยู่แล้ว
อ่ะเรามีเริ่มสิบห้านะ อ่าเริ่มสิบห้าป๊าบ ดูดิแม่งจะลงช่องสิบไหมสักรอบ อือหืออือหือ <laughs> ตอนแรกเรามีสิบห้าใช่ไหม เราได้มาหกสิบสี่โห
ใช่ได้มา
ได้แค่ เท่าไหร่วะ
สี่เก้า
สี่เก้า ก็เกือบเท่าทุน ขาดทุนนิดนึง ผม อีกห้าสิบ เสียรูดปองไปตั้งเยอะกดแป๊บเดียวหมดไปห้าสิบครั้งสุดท้าย ขอสิบได้ไหมอ่ะ อืมโอ้โห หกสิบสี่ เท่าไหร่วะ ห้า
สี่เจ็ด
สี่เจ็ดโอ้โหแย่กว่าเดิมอีก เกลือจัด ได้บัตรมาร้อยไปอ่ะห้าครั้งสุดท้ายมีอะไรหรือเปล่า สองเอ้ยเอ้ยได้ได้ได้ ได้มาร้อยสามใบจากร้อยห้าก็ถือว่าขาดทุนไปสองใบไม่เป็นไรถือว่าโอเคอยู่ แลกเวลาเนาะ อ่ะอัพพรเลย เอาแถวดังก่อนเนาะพี่
ใช่ใช่แถวนั้น
ถึงถึงถึง ถึงนี่ปะใช่ไหม
อืมใช่
สี่สิบหกใบ ถูกเนาะ โอเคถูกอันสี่สิบหกใบปัง อุ้ยอันนี้เกี่ยวนะ
ซื้อเนี่ยไปเตรียมเหล่าเลย
อ่ะ ซื้อก่อนเนาะแล้วค่อยอัพต่อ
ซื้อก่อน ใช่ใช่ซื้อซื้อมา
สี่พันสองสามพันเจ็ดหนึ่งพัน แปดพันเก้าพันปอง กดอันนี้อีกสี่แพ็คเก้าพันปองพอไหมวะเนี่ย อีกสองแพ็ค ไม่ได้อยู่ เก้าพันปอง หมื่นปองที่สองมา อันนี้ได้สามสิบใบ เปิดเลย สามสิบ อันนี้สุ่มอีก ไม่ชอบสุ่มเลยว่ะแต่มันต้องเอา แล้วก็เก้าร้อยห้าสิบใบ อืมร้อยเจ็ดใบ แล้วเราก็สุ่มอีกสามสิบครั้ง ตอนนี้มีร้อยเจ็ด สามสิบครั้ง ขอลงสิบสักรอบได้ปะ โห โห เอ้ย สามสิบใบ เท่าทุนปะใช่ไหม สามสิบ ตอนแรกร้อยเจ็ดเออได้อยู่ได้อยู่ เท่าทุน อ่ะ อัพต่อ แล้วก็เดี๋ยวบัตรดำอัพทีหลังแล้วกันไม่เหลืออัพไปเลยดีวะ เดี๋ยวอัพแถวหลักให้ครบก่อน
อัพเลยอัพเลยได้เดี๋ยวจะไปแพ็คได้อีกรอบหนึง
อัพเลยนะ ปัง การรบกวนดังต้องมี ดังเข้าเป้าต้องมี เลย์อัพเข้าเป้าต้องมี ร่างสามแม่งชอบเลย์บอร์ด ระยะห่างรับบอลโคตรดี อุ๊ย ไม่แพ็ค ปองพอไหมวะ กดดูแล้วกัน ไม่พอ เดี๋ยวกดเพิ่ม นี่ ดังเข้าเป้า ชูดกลางที่ว่างเข้าเป้า โอ้โห เสียดายน่าจะทำเป็นชูดกลางเข้าเป้าเลย ไม่น่าทำเป็นที่ว่าง เกือบดีละ ดูอีกแพ็คนึงก่อน พันเก้าร้อยห้าสิบ จะหมดตัวแล้ว
เออ
เออ
รับในนี้ด้วยนะกิจกรรมอะ
อ๋อ เออว่ะ ใช่ มีกิจกรรม อันนี้ได้อีกสิบใบใช้แปดพันปอง อันนี้บัตรดำทั่วไป แล้วก็ได้กล่องลูกบาสอีก
เริ่มสะสม
แปดกล่อง แต่เป็นลูกบาสกลางนะ แล้วก็เติมปองได้อีก สิบ ยี่สิบใบ โอ้ย เยอะเหนือเนี่ย แล้วก็กล่องลูกบาสยิบย่อย อันนี้มีเสื้อไว้ทีหลังแล้วกัน <laughs> ใน stream ค่อยว่ากันแล้วกันเสื้อ อันนี้ในตัวจัดไปแล้ว อันนี้ไม่สนอยู่แล้วล่ะ <coughs> กิจกรรมหมดแล้ว เราจะได้ไปตอนนี้เหลืออีก มันใช้สามร้อยห้าสิบใบทั้งหมด แล้วตอนนี้เรามีร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เรามีประมาณสองร้อยกว่าใบน่าจะได้ท่าหลักๆครบ อันนี้เปิดหมดเลยนะพี่ ไม่ต้องคิด
ใช่ใช่ใช่นะเปิดมา
จัดเลย สี่สิบใบ อืม อันนี้อัพแค่ท่าย่อยพอแล้วกัน ท่าวิ่ง ท่า steal ก็เอาแค่ท่าย่อยนะ แล้วก็ถ้าบล็อกอัพหนึ่งช่อง อันนี้รบกวน โอเค ถูกอันไหมวะ ถูกแล้ว <coughs> ได้แล้วบล็อก ศูนย์จุดห้า ไม่มีบวกความสูงบล็อกนะครับทุกคน สำหรับท่าย่อย แล้วก็ ulti ทีเด็ด คะแนนเสมอกัน <laughs> เขียวยอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชื่อแม่ง โห อัพไปก่อนอันแรก ต้องเปิดช่อง อันนี้อัพช่องย่อย ห้า วิ เปิดโนวานานขึ้นอ่ะ ดี แล้วก็ ulti เอาถึง ถึงนี่ไหมใช่ไหม
เอาแถวล่างก่อนอ่ะใช่ใช่เอาเอาถึงนี่กัน
ถ้าดังเอ๊ะ อันไหนวะอันนี้ เลี้ยงปุ๊บดังต่อโอเค อุ้ยเหลือเนี่ยห้าสิบหกใบ วัดไปเลยปึ้ง ทำไมมันเลื่อนลงยากจังวะ สามวิเพิ่มชุดเข้าเป้าบวกใต้แป้น อัตราหลอกล่อต้องมี อืม แล้วก็บุกเข้าเป้าอีกอุ้ยบวกเป็นบุกเข้าเป้าเลยเหรอภายในสามวิ โคตรดีบุกเข้าเป้าห้าเปอร์เซ็นต์ห้าหรือหกวะ ห้าเปอร์เซ็นต์เอ้ยเจ๋งเจ๋งห้าเปอร์เซ็นต์เยอะมาก การรบกวนอีกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ท่าชูต แล้วก็ได้อัตราหลอกล่ออีกอ่าโคตรดี ได้ดัง แล้วก็เหลืออีก หกเก้าใบ เอาถึงไหนพี่
เอาเอาเอาถุงรองอันท้ายนะ เอา แถว
พี่เซกิใหม่เป็นไงบ้างครับ
ถึงอันนี้เหรอ
ขอขอคุยกันแล้วมันนะ
นะ
ขอคุยขอคุยกับออฟก่อน ท
โอเค
ถึงนี่ใช่ไหมพี่
ำใช่ใช่
ได้รับไฮไลท์ยี่สิบสองใบ อืม โอเค ในท่าทำแต้มครบ
เหตุที่เดิม
ไปไหนต่อแล้วทีนี้
แถวแถว
เดี๋ยวบน
นัตติเนี่ย ใช่
อุ้ย อันนี้มันต้องอัพ steal ก่อนปะ
พ่อทำไม
อัพตัดบอลก่อน
โทรบอกป้าดิ
ใช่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 เอาสติกับบทกันถ้าถ้าตัดบอลก่อนนะ
เอาตัดบอลก่อนเนาะ อันนี้อะไรวะ steal เอ้ยเดี๋ยวดูท่าต่อก่อนพี่เผื่อมัน ไม่ต้องอัพตัดบอล
เมา มัน
นี่ steal
ต้องรีบไปอาบน้
มันมันมันต้องไปถึงบล็อกอยู่แล้วอ่ะออก
อะไรนะพี่ อะไรนะพี่
มันมันต้องอัพไปถึงบล็อกอยู่แล้วอ่ะหมายถึงถ้ามันติแถวบน
อ๋อ เดี๋ยวเราอัพแถวบนก่อน
ก็ก็นั่นแหละเอาอัพแถวบนอ่ะไปไปถึงบล็อกได้ไม่รู้ถึงไหมนะ
บล็อกนี้ใช่ไหม
ถ้าบล็อกใช่ใช่บล็อกไหน
อ่าโอเค ใช้ยี่สิบใบโอ้ยเหลือ เหลือยี่สิบเจ็ดใบ ในตัดบอล steal ระยะบล็อกความสูงบล็อก อ่ะอันนี้เป็นท่าวิ่ง วิ่งก็ต้องมีปะ เดี๋ยวนะ
อ่าก็ต้องมีใช่ไว้ไว้โซน
เอาวิ่งด้วยอ่า ได้ speed อันนี้เป็นตัดบอลเพื่อน <laughs> ตัดบอลเพื่อน
มันมันไปถึงท่าที่มันเราชูดได้ไหมอะตัดบอลเพื่อนอะ
ไม่ได้
ผมไม่ได้
ขาดอีกหกใบ โอ้แต่ถ้า เราเปิดตัดบอลเพื่อนได้เราไปเก็บอันติได้รอบหนึ่งอะพี่ ยังไงดีวะ เอาตัดบอลก่อนเนาะ จะได้ใช้ไอ้พวกแถวก่อนนี้ให้คุ้ม
ใช่ใช่ตัดบอล
โอเค ตัดบอลอยู่ไหนวะ อยู่นี่ ใช่ไหมเฮ้ย สปีดดิ ตัดบอลถึงไหนอะ สถานะเร่งสปีดหากชนคู่แข่งที่ชนสกรีนทำให้เซ กระโดดชนสกรีนแล้วบล็อกได้
เออก็ต้องอัพสุดอะท่าเนี่ย
โอ้โหเอ้ยขาดห้าใบ หาแรงกัน
อ่า
<laughs> ห้าใบได้สกรีนแล้วบล็อกได้นี่โคตรสุดอะชี้ตัวอะไรวะเนี่ย ไม่มี เราจะหาบัตรพรจากไหนห้าใบ
เด็กจะไม่มี ไอ้นั้นอะในร้านตำนาน ที่อัพพรอะ
นี่ไหม หกสิบสี่ เฮ้ย ได้ ได้เลย เรียบร้อยดิ หวานเจี๊ยบ โอเค ก็ได้ถึงถ้า ตัดบอลครบ อยู่ไหนวะ อยู่นี่ ได้ตัดบอลครบ เรียบร้อย ก็คือหมดปองเรียบร้อย ก็จะได้ลิงพร เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ พรุ่งนี้ตอนบ่ายเราจะเจอกัน ต้องเรียกสิว่าวันนี้ โอเค วันนี้ตอนบ่ายเราจะได้เจอกันนะครับทุกคน พร เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ท่าแถวแรกไป เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ขาดแค่เดซโซนดังกันเนาะ แล้วก็ท่าเลี้ยงชูดครบแน่นอน ถ้า อันนี้ถ้าตัดบอลก็ได้ครบ แล้วก็ได้ท่าน่าสนใจมาด้วยคือท่า ชนสกรีนแล้วตบโดน โคตรชอบเลย จะได้ไม่ต้องเดินหลบละ <laughs> แล้วก็ได้ท่าตบในอย่าง ปกติ แต่ว่าช่องนี้น่าสนใจแต่ไว้ที่หลัง แล้วก็ได้อันตีไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เยอะมาก โอเคทุกคน เดี๋ยวรูนกับ เกมเพย์จะไว้ก่อน แล้วเจอกันตอนบ่ายทุกคน ลิงสาม เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ วันแรกใช้ไปประมาณ สามหมื่นปอง ก็ไว้แค่นี้ก่อน ไว้เจอกันตอนบ่าย Happy New Year ทุกคนนะครับ